ประเทศไทยจังหวัดจันทบุรีนะจะเห็นว่าจังหวัดจันทบุรีนะครับมุ่งเน้นส่งเสริมให้ประชาชนในฐานะจังหวัดจันทบุรีเป็นเมืองกีฬานะครับในด้านกีฬาเชิงสุขภาพจันทบุรีณบัดนี้ขอบคุณมากครับ
ครับเอาละครับจากนี้ขอเชิญ หัวหน้าส่วนราชการทั้งหมดเลยนะโอกาสให้นักวิ่งครับหันหลังให้เวทีเลยครับด้านหน้าครับเชิญครับ ข้างหลังชูมือเลยครับ ค้างไว้ก่อนนะครับค้างไว้ก่อนค้างไว้นะครับ วิ่งตรงไปวนขวาเดียวกลับมาเข้าทางเดิมนะครับรับเหรียญทุกคน ผมขอถ่ายรูปหน่อย ขอเสียงครับ โอ้โห
โอเค
กีฬาจังหวัดจันทบุรีสปอร์ตทุกคนเป็นส่วนหนึ่งนะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับ เจ้าภาพการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 49
วิ่งก็ไม่วิ่ง
เข้าด้านนี้ครับเข้าทางออกเลยครับ มาแล้วครับนักวิ่งหนึ่งคน นี่เป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมเข้าซ้ายเลยครับเข้าซ้ายเลยครับ เข้าซ้ายเลยครับ นักวิ่งตรงมาเลยครับนักวิ่งครับ ด้านขวาเป็นข้าวต้มมัดด้านซ้าย
เพราะว่าความร่วมไม้ร่วมมือนะครับ ของโครงการ ขอบคุณนะครับ การกีฬาแห่งชาติจะมีการออกมานี้เพื่อสนับสนุน คนจังหวัดจันทบุรี ครับก็ขอเชิญชวนนะทุกภาคส่วนนะไม่ว่าจะเป็นภาค
กางเกงน้องจิตใจได้ในราคา 249 บาท
ตอนนี้ลดพี่ลดแล้วเหลือ
นะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีสัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับ ขออนุญาตงดใช้เสียง
ครับในส่วนนี้นะในส่วนของการขับเคลื่อนในสำนักเลขาโดยที่ผมเป็นของ